เคยคิดไหมเงินเดือนก็เดือนชนเดือน ชีวิตก็มีแต่หนี้สิน มันก็เริ่มจะเซ็งแล้วล่ะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยการกู้เงินผ่านแอปช่วยคุณได้นะ และแถมเขาจะให้คำปรึกษาในเรื่องของการเงินกับคุณด้วย ทีนี้การกู้เงินของคุณเนี่ยจะไม่ใช่แค่เพื่อรอดชีวิต แต่ว่าจะเป็นการบริหารการเงินให้กับคุณแบบไม่ช็อตอีกต่อไป ทีนี้คุณก็จะสบายใจมากขึ้น นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ แอปกู้เงินในวันนี้เนี่ยเป็นบริการด้วยเทคโนโลยียุคใหม่สุดล้ำเลิศเลย ทีนี้ใครที่หนี้เยอะก็ส่วนใหญ่ก็มักจะไปกู้เงินเพิ่มนั่นแหละเพราะว่าเงินไม่พอใช้จ่ายงั้นคุณลองที่นี่ดูไหมอาจจะเป็นการกู้เงินครั้งสุดท้ายของคุณแล้วก็ได้นะและต่อๆไปเนี่ยไม่ต้องกู้แล้ว เพราะว่าการเงินของคุณมันคล่องขึ้นแล้ว อยากจะแนะนำให้รู้จักกับแอปพลิเคชัน โนบูโร ซึ่งที่นี่เนี่ยเขามีทีมงานแบบสาย loan โดยเฉพาะชำนาญการพิเศษด้วย ให้กู้เงินด่วนแถมเขาก็จะชี้แนะนะในเรื่องของการที่บริหารการเงินให้กับคุณ แบบที่คุณเนี่ยจะไม่ช็อตอีกต่อไปแถมคุณเองก็จะพอมีเงินเก็บกับเขาด้วย โดยโนบูโรเองเนี่ยเขาไม่ใช่แค่เป็นแหล่งบริการเงินกู้นะ แต่เขาจะช่วยคุณเนี่ยในเรื่องของการสร้างเครดิตให้กับตัวคุณด้วย การที่คุณกู้เงินกับโนบูโรอาจจะต้องมีความจำเป็นนะที่คุณเองเนี่ยจะต้องเข้าร่วม เอ็ม โอ ยู กับเขาซะก่อน คือบริษัทไหนล่ะ อยากจะให้โนบูโรเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องเงินกับพนักงานของคุณแทนตัวคุณเนี่ยถือว่าเป็นความคิดที่ดีเลยนะ เพราะว่าพนักงานส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยมีเงินเหลือนะ มีแต่หนี้มีแต่สิน นอกนั้นเนี่ยเขาก็เครียดด้วย แล้วเขาก็เสียสุขภาพจิตมากแถมหลายๆคนก็หมดไฟในการทำงานอีกด้วยนะณตอนนี้โนบูโรเนี่ยก็มีมากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ องค์กรนะที่เข้าร่วม เอ็ม โอ ยู กับเขาแล้ว แล้วก็พนักงานที่เข้าร่วมโครงการแก้หนี้กับโนบูโรเนี่ยก็มีอีก สามพันหกร้อยสามสิบ คน โนบูโรปิดหนี้จบให้แล้ว ห้าสิบสี่ ล้าน และตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการชำระหนี้อีก สองร้อยสี่สิบสาม ล้าน ถือว่าเป็นสวัสดิการพนักงานซึ่งคุณเห็นแล้วนะว่ามันดีจริงๆ มันจะเป็นการยืมเงินเดือนของตัวเองเนี่ยออกมาใช้ก่อนแบบที่ไม่ได้เสียดอกเบี้ย เอาเงินนี้เนี่ยไปใช้จ่ายก่อนเลยนะ ใช้จ่ายล่วงหน้าเลย โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องไปกู้หนี้เพิ่ม คุณก็ไม่เป็นหนี้เพิ่มอะไร โดยรวมแล้วโครงการนี้ค่อนข้างดีมากๆ หลายคนไม่ต้องพึ่งพานอกระบบกันแล้วนะ ดอกเบี้ยมันแพงมากๆ แถมในขณะเดียวกันเนี่ยคุณก็จะมีโอกาสเก็บออมเก็บเงินกันได้มากขึ้นเพื่ออนาคตของคุณด้วย ทีนี้ใครสนใจใช้บริการจากโนบูโรแล้ว คุณก็รีบไปบอก เอช อาร์ ของคุณได้เลยนะ ให้ติดต่อไปที่หมายเลข ศูนย์ ส อง ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม เก้า หก ห้า เขาจะมีสินเชื่อรอคุณอยู่ สาม ประเภทด้วยกัน สูงสุดเนี่ยให้กู้ได้คนละ หนึ่งแสน บาท ต่อให้คุณติดบูโร ติดแบล็คลิสต์หรือว่ามีหนี้ค้างชำระอะไรที่ไหนมากมายเนี่ยคุณสามารถกู้ได้โดยที่ไม่ต้องมีคนค้ำและดอกเบี้ยเนี่ยก็ถูกต้องตามกฎหมายนะไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถือว่ายังถูกอยู่นะ และเวลาส่งคืนเนี่ยคุณก็ส่งคืนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ใครก็สามารถสมัครได้สมัครได้ทุกคนเลยนะไม่จำกัดฐานเงินเดือนด้วยพนักงานรายวันเขาก็รับด้วยนะและคุณเนี่ยที่มาขอกู้ใช้งานผ่านแอปของเขาทำได้ง่ายสะดวกมากๆเลยแต่ก่อนอื่นสำคัญที่สุดอย่าลืมนะไปบอก เอช อาร์ ซะก่อนไปบอกเรื่องดีๆแบบนี้ให้เขาเข้าใจนะไม่งั้นแล้วเนี่ยคุณก็ไม่สามารถจะกู้เงินกับโนบูโรได้คุณก็เสียโอกาสดีๆนี้ไปเลยนะ นึกถึงเงินนะครับนึกถึง tanoilanyai channel นะครับ